ที่เพียงนะคะก็คิดว่าวันนี้เป็น นิมิตหมายที่ดีอันหนึ่งในการเริ่มต้นปีใหม่นะคะปีใหม่หน้าเนี่ยจะสดใสกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับเมื่อกี้ก็ ทางพี่พรพิมลพูดถึงเรื่องการแสดงความสามารถนะครับ อย่างห้องนี้ก็เหมาะมากเลยที่เราจะซ้อมเด็กของเรานะครับ ให้มีความสามารถที่จะไปแข่งขันหรือประกอบเป็นอาชีพได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแสดงความสามารถเนี่ยตามพรบเนี่ยตอนนี้เรานะครับ คือจากเดิมเนี่ยเขาเรียกพรบควบคุมการขอทานนะครับ ซึ่งเป็นเวลา 90 กว่าปีแล้วที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่เราเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันเป็นพรบแสดงความสามารถ ดังนั้นเราสามารถที่จะกฎหมายฉบับนี้นะครับ บังคับทั้งคนทั่วไปแล้วก็ คนพิการใช้ได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปออกบัตรแสดงความสามารถนะครับ อย่างสมมติที่นนท์ก็ไปที่พมจ.นะครับ แล้วลูกเรามีความสามารถอะไร เช่น นะครับรำไทยได้นะครับ แสดงมายากล เต้นรำ นะครับ วาดรูปอะไรแล้วแต่มีความสามารถที่ทำได้หมดนะครับ เมื่อเรามีบัตรแสดงความสามารถแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะไปเมื่อกี้บอกที่ไหนนะ ท่าน้ำนนท์นะครับ อย่างที่นนท์มีสักกี่ที่มีเยอะไหม จริงๆนนท์กับกรุงเทพเนี่ยมันก็ติดต่อกันเนาะ อย่างเมืองทองอย่างใกล้ๆแถวๆนี้มันผมว่ามันได้หมด ในโซนสาธารณสุขอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยคงอาจจะมองไม่เห็นว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงต่อได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจน้องที่นี่มีคนไหนแสดงอะไรเก่งๆไหม มีไหมครับ ที่นั่งอยู่เนี้ย นี่เก่งอะไรครับ ตู้ทำอะไรได้ครับ
เทพเทพ
อ๋อ ยังไม่ตามจังหวะใช่ไหมแล้วเต้นเพลงอะไรได้
เทพ เทพ ลูกไม่มา
เดี๋ยวจะเปิดเพลงแล้วให้เต้นแล้วกัน เตรียมเพลงให้หน่อย อันนี้คนไหนเป็นเลขาครับ ใครเป็นเลขา เลขาแนะนำตัวหน่อย เลขาแนะนำตัวหน่อย เลขาแนะนำตัวหน่อยครับ ครับ
คุณนุช
นะครับ
บัวทองแจ่มใสค่ะ
มีเป็นเลขาใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะค่ะ
มีคำถามอะไรครับผมอยากให้ตั้งหนึ่งคำถาม ถามเราคำถามนะวันนี้เรามาประชุมเนี่ยผมไม่อยากให้ทุกคนหนึ่งได้ตั้งคำถามสอง ก็คือ ได้แลกเปลี่ยนกันได้พูดคุยกัน ลองดูมีปัญหาอะไรไหม อะไรก็ได้ นึกไว้นะคนละปัญหานะ เมื่อกี้อีกเลขาท่านหนึ่งใคร แนะนำตัวเลขาก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อจุติมาอุปการแก้วนะคะ เป็นเลขาของบางบัวทองนะคะ ชื่อเล่นก็น้องนุชค่ะ <laughs> เป็นแม่ของน้องสี นายกคะถ้า
ครับ
อย่างน้องสีเนี่ยอยากจะถามว่าเขาแสดงบนเวทีไม่ได้แต่ว่าเขาเก่งศิลปะแบบว่าเขาจะปะภาพอะไรเนี่ย
อ๋อ ครับ
ปะฉีกปะภาพอะไรสวยๆหลายอันเลยอ่ะอย่างเงี้ยค่ะส่งเสริมกันยังไงดีคะนายก ค่ะ
หมายถึงว่าวาดภาพอะไรได้ใช่ไหม
คือเราจะมีภาพให้แต่ว่าเขาจะแปะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอให้พวกเรา ตบมือต้อนรับท่านผอ.มิวนะครับ ดร.วิชุดาโชคภูเขียวนะครับขอเรียนเชิญท่านเลยครับ ครับ อ๋อ ให้ท่านพูดนิดนึงดีกว่าครับไหนๆท่านมาแล้ว เชิญครับ วันนี้เราได้เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับจากทางศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับก็เรียกท่านผอ.มิวแล้วกันนะจะได้ เวลาพูดคุยกันจะได้เข้าถึงกันได้ง่ายเนาะแล้วก็ ขอท่านแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับ
กราบเรียนท่านนายกสมาคมนะคะคุณสุชาติแล้วก็ นายกแล้วก็ประธานชมรม เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาของศูนย์นนทบุรีนะคะคุณพ่อม่อนแล้วก็ทุกท่านที่เป็นสมาชิก ของสมาคมแล้วก็ของชมรมนะคะสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรีก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะก็ยินดีที่จะเป็นเครือข่ายทำงานบูรณาการความร่วมมือกับ ทุกชมรมแล้วก็ทุกสมาคมที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาคนพิการนะคะทุกประเภทนะคะไม่เพียงแต่ที่จะเป็น คนพิการทางสติปัญญาเท่านั้น นะคะสำหรับวันนี้ก็ ในการที่ ให้สถานที่ในการประชุมในวันนี้ก็ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้อง ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่า เราก็ไม่ถือว่าเป็นมืออาชีพในการจัด <laughs> ให้อำนวยความสะดวก ห้องประชุมนะคะ แต่ก็จะพยายามเต็มที่ที่จะให้พื้นที่ของเราเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อน การพัฒนาคนพิการ ในทั้งประเทศของเราเนี่ยไป ให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายของชมรมแล้วก็สมาคมนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะมาร่วมรับฟังนะคะ แนวนโยบายของท่านนายกว่าจะขับเคลื่อน
ครับ
หรือว่าพัฒนาไปอย่างไร เพื่อที่เราจะได้ดูจังหวะว่าเราจะมีส่วนช่วยได้ตรงไหนบ้าง แต่ก็มิอาจที่จะเสนอความคิดเห็นนะคะ วันนี้ขอมารับฟังนั่งฟัง ทุกๆท่านมากกว่าที่จะเสนอความคิดอะไรนะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นกำลังใจเชียร์อยู่ด้านข้างนะคะ ท่านนายกและท่านประธาน ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าการที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องมีภาคีเครือข่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับผมพยายามให้กับพวกเราเนี่ยนโยบายคือเราต้องเป็นมิตรกับทุกที่นะครับเรา อย่าไปเรียกร้อง หรือไปโวยวายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พยายามคุยกันนะฮะเรามีเหตุมีผลนะครับเราเอาปัญหาต่างๆเป็นที่ตั้ง แล้วก็ร่วมกันช่วยกันทำนะครับร่วมกัน หาทางออกนะครับบางครั้ง ทางออกมันอาจจะไม่ได้ใช้ ระยะเวลาแค่ สั้นๆ มันอาจจะใช้เวลาเป็นหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องนะครับร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับผมก็อยากให้พวกเรานะครับโดยเฉพาะจริงๆแล้วของการศึกษาเนี่ยก็จะมีกองทุนการศึกษาสำหรับคนพิการอีกกองทุนหนึ่งนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะได้เงินประมาณสัก150 ล้าน เชื่อไหมปีที่แล้วเนี่ย แทบไม่มีคนไปขอเลย อาจจะอ้างว่าติดโควิดให้การจัดการการบริหารเนี่ยนะครับ อาจจะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือส่วนใหญ่ คนทั่วไปก็จะกลัวเรื่องการทำโครงการนะครับพอทำเสร็จกว่าจะเขียนโครงการได้ กว่าจะต้องทำรายงานทำอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้พวกเรา นะครับต้องกล้าสองก็คือต้องมีความรู้ นะครับพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะความรู้ในการที่จะต้อง เพราะว่าเงินเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเงินที่เขา มันอาจจะเป็นเงินทางอ้อมที่จะมาช่วยกับพวกเรานะครับอย่างเงินทางตรงที่เราได้เนี่ยเช่นได้เบี้ยความพิการ800 1,000 บาทนี่เป็นเงินทางตรงนะครับหรือการได้การจ้างงานคนพิการ นะครับถ้าครอบครัวไหนที่ได้จ้างงานคนพิการบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ อ๋อไหนคุณแม่มาเล่าให้ฟังหน่อยครับเชิญนิดนึงครับว่าได้จ้างงานคนพิการมากี่ปี นะครับแล้วความเป็นอยู่เป็นไงดีขึ้นนะครับมาข้างหน้านี้เลยก็ได้ นะครับตอนนี้ได้จ้างงานจากที่บริษัทอะไรครับ คุณแม่แนะนำตัวไม่ได้พาลูกมาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ลูกทำงานอยู่
บิดาพาราวันมั่นค่ะ
ที่วัด
ค่ะ ก็ทำงานบริษัท G4S นะคะของที่วัดค่ะวัดภูมิมลราช บางบัวทองนะคะ ค่ะก็ดีค่ะทำแล้วดีค่ะชีวิตของแม่ของลูกดีขึ้นค่ะมีความสุขสบายขึ้นค่ะ อาหารการกินพระดูแลให้หมดค่ะ ดีค่ะดีดีมากพูดได้คำเดียวพูดอะไรไม่ออกดีค่ะดีค่ะอยากทำนานๆแต่ได้แค่นี้
ที่สำคัญ ครับ
อยากได้ทำนานๆขอบคุณค่ะ
ครับแล้วเป็นไงลูกพอทำงานแล้วเป็นไง การเปลี่ยนแปลงของเขาตัวเขาเองเป็นไงเขา
เขาดีค่ะเขาแบบเขาชอบวัดอยู่แล้วอะค่ะเขาก็ไปดูนู่นดูนี่ดูพระทำอะไรกิจกรรมช่วยพระอะไรเขาทำเขาช่วยค่ะ
อืม
พระมีงานอะไรที่วัดทำหมดแม่นะคะไม่ใช่ลูก แม่ทำค่ะแม่ทำ
ก็คือหมายถึงว่า
ลูกเขาก็ช่วยบ้าง
หนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะ
จ้างลูกด้วยได้แม่ไปทำงานด้วยนะครับ
ค่ะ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  ดีใจพูดอะไรไม่ออกหรอกค่ะ
อืม
พูดอะไรไม่ออกดีใจมาก
เห็นมาซื้อที่ดินถวายวัดทุกเดือนเลยเหรอครับ
ค่ะทุกเดือนค่ะพอเงินเดือนออกก็ทำถวายซื้อที่ดินถวายวัดเพราะว่าวัดเขาจะซื้อที่สร้างเมรุนะคะข้างๆวัด
อืม
ก็ช่วยๆกันได้แค่นั้นก็ค่อยสะสมไปค่ะ
ครับ
เดือนละเล็กละน้อย
นี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
3 ปี
3 ปีปีนี้ปีที่4ใช่ไหมที่จะเซ็นสัญญาจ้างนี้ใช่ไหมครับแล้วเงินรายได้ไปทำอะไรครับคุณแม่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็เลี้ยงหลานค่ะ
เลี้ยงหลานด้วย
ค่ะแล้วก็ดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แม่ก็ใช้จ่ายสองคนแม่ลูกอะค่ะ
สมัยก่อนมีหนี้มีสินอะไรไหม
มีค่ะมีมากแต่ตอนนี้
แล้วเดี๋ยวนี้
ปลดหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะเงินเดือนของลูกนั่นแหละค่ะ
ปลดหมดแล้ว ได้ อ๋อได้เงินจากลูกนี่นะไปปลดหนี้ปลดสิน
ค่ะค่ะค่ะก็ช่วยกันสองคนแม่ลูก
ครับ ครับครับ
ดีใจมากพูดไม่ออก
ได้
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีใครไหมครับที่ได้จ้างงาน มีไหมมีใครไหม ทีนี้กฎหมายมีไหม ฮะอ๋อคุณแม่ไม่เป็นไร ทีนี้อย่างนี้เรื่องการจ้างงานคนพิการเนี่ยนะครับผมอยากให้พวกเรา ศึกษา กฎหมายฉบับนี้ให้ดี เพราะการจ้างงานคนพิการเนี่ยนะครับ ภาคเอกชนนะครับปีที่ผ่านมายังส่งเงินเข้ากองทุน นะครับประมาณ 19,000 กว่าคน นะครับเป็นเงินประมาณสัก800 กว่าล้าน แล้วก็มีภาครัฐนะครับที่ยังไม่จ้างคนพิการประมาณ 8,000 กว่าคน นะครับ 8,000 ตำแหน่งนะครับอย่างที่ผมเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังก็คือนะครับทางกทมเนี่ยสมมุติกทมมีคน 70,000 คน ต้องจ้างคนพิการ700 คน นะครับตอนนี้เพิ่งจ้างได้ประมาณ70 กว่าคนได้กี่เปอร์เซ็นต์เองฮะ นะครับได้ 10% เองเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานก็เลยนำเสนอนะครับท่านรองผู้ว่าสกลที ว่า นะครับตามโรงเรียนเนี่ยถ้า400 กว่าแห่ง ก็จะเท่ากับจ้างคนพิการได้400 กว่าคนนะครับ แต่กฎหมายเนี่ยมันพอเป็นภาครัฐเนี่ยเขาก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนก็ไม่ถูกปรับ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขากระตุ้น ให้เขาลุกขึ้นมาจ้างงานคนพิการให้ได้ อันนี้คือหน้าที่ของพวกเรา อันที่สองก็คือภาคเอกชนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในกรุงเทพต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าท่านนึกไม่ออกเนี่ยพยายามนึกถึงว่าญาติพี่น้องท่านเนี่ยทำงานที่ไหนบ้าง เช่นทำอยู่บริษัท โลตัสมั่ง ทำอยู่ออมสิน ทำอยู่ประกัน AA หรือทำที่ไหนแล้วแต่ที่มีพนักงานเยอะๆเนี่ย ทุกบริษัทนะครับต้องปฏิบัติตามกฎหมาย พนักงานที่มี บริษัทไหนที่มีพนักงาน100คนต้องจ้างคนพิการ1คน งั้นเมื่อเรามีญาติพี่น้อง เรานะครับหรือลูกหลานเราเนี่ย ทำงานที่ไหนเราไปถามเขาดูสิว่าเอ๊ะเองทำงานที่ไหนวะ เราลองถามฝ่ายบุคคลให้หน่อย สมมติเขามี500คนต้องจ้างกี่คน5คนนะ ถ้ามี550คนต้องจ้างกี่คน5คนเหมือนกัน แต่ถ้ามี551คนเมื่อไหร่ต้องจ้าง6คนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปติดต่อดู เมื่อเช้าผม search ดู นะให้ปุ๊ได้โทรไปคุยไหม บริษัทหลายบริษัทเลยเนาะที่จ้างคนพิการอันไหนปุ๊มาแชร์ให้ฟังหน่อยดิเอาไมค์มาให้ปุ๊หน่อย เอาประธานเนี่ยเดินไมค์ พูดตรงนั้นเลยก็ได้ไม่ต้องเดินมา
สวัสดีครับเมื่อเช้า ผมปูนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สมาคมครับเมื่อเช้าผมได้รับมอบหมายนายกให้ ไป ติดต่อจ้างงานมาตรา33 35กับบริษัท ที่รับคนพิการเข้าทำงานผลปรากฏว่า พอโทรเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับคือว่า เขาอะส่วนมากแล้วจะ ให้เข้าไปทำงานในบริษัทซึ่งผมก็เอา ความรู้ที่มีหรือว่า เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับคือไปเสนอให้ฟังว่า เราไม่จำเป็นต้องจ้างงานที่ไปทำงานที่บริษัทก็ได้ ให้ไปทำงานในสถาน ที่ราชการโรงพยาบาล
สาธารณะ
รพสตใกล้บ้านก็ได้ซึ่งถ้าเกิดทางบริษัทมีความประสงค์ที่จะขอ ให้รับคนพิการเข้าทำงานทางสติปัญญาเนี่ยครับทางสมาคมจะเป็นผู้ดำเนินความสะดวกให้ ครับ
ครับแล้วติดต่อคุยแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ติดต่อคุยแล้วก็มีแต่แบบว่าขอเบอร์ไว้แล้วจะติดต่อกลับมาอีกทีครับ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องที่ว่าคนพิการทางสติปัญญาเนี่ย จะสามารถทำงานได้
อืม
คือเขาไม่รู้ตรงที่ว่าต้องเข้าไปทำงานอย่างเดียว ซึ่งไม่รู้ว่า ให้ทำงานในพื้นที่ใกล้บ้านก็ได้ ประมาณนี้ครับนายก
ครับ แล้วปกติบริษัทหนึ่งที่เราโทรเข้าไปเนี่ยเขาต้องจ้างคนพิการกี่คน
ก็ อย่างที่โทรไปวันนี้ก็อย่างมาก2 คน 3 คนอย่างเงี้ยครับต่อบริษัทครับ
อ่า แต่ละบริษัทใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับวันนี้โทรไปกี่บริษัท
วันนี้โทรไป3 บริษัทครับ
สามบริษัทนะโอเคอ่ะตบมือให้คุณปุ๊หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราสามารถที่จะทำเองก็ได้นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สมาคมที่เขาจะ ไปประสานงานหน้าที่ของสมาคมคือไปประสานแล้วก็ขอบคุณมากครับ ได้ครับตบมือให้ท่านกับผอ.อีกรอบนึงครับขอบคุณมากครับสถานที่สวยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนะครับ หนึ่งไปติดต่อเองได้ สองติดต่อยังไงอย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมให้เขา search พิมพ์เข้าไปเลยนะว่า จ้างงานคนพิการ หรือสมัครรับสมัครงานคนพิการเนี่ยมันก็จะขึ้นมา ผมก็โทรเข้าไปดิบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับบริษัทการชอมั่งบริษัทนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยอาจจะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ย2 คน 3 คนในการฝึกไปก่อน แล้วเราจะค่อยๆไปเจาะบริษัทใหญ่ๆอีกทีนึง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากได้งานตรงนี้เนี่ย เราต้องตั้งทีมขึ้นมา คือเวลาเราทำชมรมเนี่ยผมอยากให้มีฝ่ายการตลาดเหมือนอย่างเงี้ย นะครับถ้าผู้ปกครองท่านไหนสนใจเมื่อกี้ฟังคุณ ปุ๊พูดแล้วเนี่ยใครสนใจบ้างไหมอยากจะทำวิธีนี้บ้าง ใครสนใจบ้างยกมือ เดี๋ยวจะเอาไมค์ก็พูดหน่อย เชิญเลยครับคุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับอยู่ตำแหน่งอะไร
ชื่อเกษณีภูรัชวานนะคะชื่อเล่นชื่อเกศ
ครับ ครับ
ตำแหน่ง ปฏิคมค่ะ
ปฏิคมนะปฏิคมที่ทำอะไร คอยรับมีด อ๋อไม่ใช่
ประชาสัมพันธ์
<laughs> นะชื่อมันตั้งแล้วแบบปฏิคมที่ทำอะไรนะผม
ก็อยากได้ความรู้ตรงเนี้ยค่ะถึงว่าจะได้ไปติดต่อตามบริษัท
อ่ะ ครับ ลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18
เท่าไหร่นะ
18
18ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ลูกทำอะไรอยู่หรือว่า
อยู่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์
เรียนชั้นอะไรครับ
ม.4
ม.4 ใช่ไหม
มันเริ่มยากแล้วเขาเริ่มเบื่อ
อ๋อเริ่มเบื่อใช่ไหมตัวก็เองใช่ไหม
เขาบอกว่ามันงานเยอะ
แล้ว งานเยอะใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายครับ
ให้โทร ผู้หญิงน้องหลินนะคะ
น้องหลินนะ
ให้โทรไปบอกครูว่าให้งานน้อยๆหน่อยทำไม่ทัน
อ๋อ
ลอกไม่ทัน
<laughs> คือแม่ทำแทน
ไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อให้ลูกทำ
ก็ทำเองนะคะ
ครับครับแล้วคิดว่าลูกเราจะให้เขาทำอะไรกันต่อไปนะก็ข้างหน้า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เก่งพวกไอ้คอมพิวเตอร์มือถืออะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อนั่นแหละดีเลย
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ เออถ้าเขาก็เริ่มบ่นว่าจะออกก็ออก
ครับ
ออกอะค่ะ
อืม
จะให้ไปอยากให้ไปเรียนทำคอมพิวเตอร์ที่พี่พรพิมลเคยแนะนำตรงซอยโรงเรียนศรีสังวาลย์เขาบอกว่ามี
ครับ ครับ
แต่เขาก็ไม่เหมือนไม่ค่อยยอมรับตัวเองอะไม่อยากไป
อืม อ่าอ่า
อยากอยู่ที่นี่โรงเรียนนี้อะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันเริ่มเรียนยากงานเยอะ
อ่า ครับ ครับ
อืม
อืมโอเคครับคุณแม่มีคำถามอะไรไหมจะถาม
ก็
จะถามอะไรดี
ให้หนึ่งคำถาม เดี๋ยวผมให้ดอกกุหลาบดอก
ก็กะว่าถ้าเขาเรียนจบที่เนี่ยม.6 อะค่ะ
ครับ
ก็จะ ไม่รู้จะให้ไปทางไหน
ให้ทำอะไรเนาะบางทีเรานึกไม่ออกว่าอนาคตลูกเราจะต้องทำอะไร
ใช่ เขายังทำอะไรไม่เป็น
ทำอะไรไม่เป็น
ใช่
ได้ครับ โอเค อ่ะงั้นอีกท่านหนึ่งที่ยกมือเมื่อกี้ ไม่น่าเหมือนนะน่าจะคนละคำถาม
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อธนพรเหล็กดีค่ะ ต้องการถามว่าถ้าเด็ก อายุแค่10 ขวบเนี้ยแล้วเราต้องการที่
ครับ
ให้เด็กเนี่ยเรียนต่อที่อื่นหรือแบบว่ายังไงเราต้องมีตรงไหนที่รองรับเด็กประเภทนี้ได้บ้างอะคะ
ครับแล้วตอนนี้ลูกเรียนที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยค่ะ
อ๋อพิเศษที่นี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเรียนแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็พัฒนาเด็กเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทางโรงเรียนนี้ต้องการให้ไปอยู่โรงเรียนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ที่แม่เคยเห็นแบบเด็กพิการส่วนมากที่เรียนโรงเรียนร่วมเนี่ย ก็คือว่าจะโดนเด็ก ปกติจะแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองส่วน จะโดนแกล้งใช่ไหมโดนบูลลี่
จะโดนแกล้งส่วนมากก็คือว่าจะมีแบบโรงเรียนแบบไอ้นั่นโดยตรงสำหรับเด็กพิการเลยไหมอะไรไหมเพื่อป้องกันการเด็กที่ถูกรังแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วตอนนี้คุณแม่เล็กๆคุณแม่เคยถูกรังแกไหม
มีค่ะ
เคยมีเนาะ
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่อง ที่เขาจะต้องเผชิญภัยต้องเจอเหมือนกันนะครับทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะให้สังคมเขาเนี่ยไม่บูลลี่ลูกเรา บูลลี่ก็คือการรังแกลูกเราหรือล้อเลียนเราถูกไหมหลายคนไม่สามารถไปตรงนั้นได้เนี่ย นี่ผมกำลังเจอหนึ่งก็คือคำตอบอันหนึ่งนะ เราทำไงให้ลูกเราเก่ง มีความสามารถให้ได้ ให้เขายอมรับความสามารถของลูกเราให้ได้ เราต้องเปลี่ยน นะครับบางทีเราบอกว่าลูกเราเนี่ยอย่างหน้าตาแบบเนี้ยหรืออย่างน้องนายเงี้ย ตอนเขาเกิดมาใหม่ๆพวกเราอายไหม นะผมก็ต้องอายผมยังอายเลยยังคือเราเอ๊ะทำไมลูกแล้วยิ่งสมัยก่อนมีคำว่าอะไร ปัญญาอะไร ถูกไหม มันเป็นคำหนึ่งที่ล้อเลียนเรานะงั้นผมพยายามรณรงค์อยู่เสมอว่าผมจะไม่พูดคำนี้ออกมา เราจะพูดคำว่าเด็กพิเศษใช่ไหม หรืออย่างล่าสุดผมก็ถามน้องนายตอนนี้ เป็นไงตอนนี้ หนูเกิดมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขาเป็นดาวทิติก คือดาวน์ซินโดรมผสมกับออทิสติก เห็นบอกเขายังผสมเองได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อย
ผมคิดว่า นะถ้าเรา
ปล่อยเขาปล่อยเขาไม่เป็นไร
พวกเราอ่ะ
นายกก็ไม่ถือหรอก
ต้องดึงศักยภาพของลูกเราขึ้นมาให้เด่นให้ได้ นะครับเราจะไปมองถ้าตัวเราเองยังมองว่าเขา นะครับด้อยกว่าคนอื่น เราจะทำไงให้เขาเด่นขึ้นมาได้ ดึงการแสดงความสามารถของเขาขึ้นมาได้ไหม ใช่ไหมเขาร้องเพลงเก่งไหม เล่นกีฬาเก่งไหม วาดภาพเก่งไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่าต้องหาให้เจอให้ได้หรือเมื่อกี้บอกคอมพิวเตอร์เนี่ย ให้เก่งเลยเชี่ยวชาญเลยถ้าเขารักนะ มันคุณแม่ต้องดูให้ออก อย่างสมมติเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามให้น้องนายเนี่ยไปฝึกมาหลายๆอย่าง อย่างวาดรูปเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบวาดรูปอะเรา10 นาที15 นาทีเราก็ทิ้งแล้วเนาะ แต่เขาอยู่ได้ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยแสดงว่าทำไม เขาชอบอยู่แล้วใช่ไหม เรียนกับใครครับ ครูศักดาเขาก็เรียนกับครูศักดาเพราะฉะนั้นเราต้องหาครูให้เขาเยอะๆนะครับพวกเราเนี่ยต้องแสวงหาโอกาสให้กับลูกเรา นะครับเหมือนอย่างพอเรามีเรื่องการแสดงเนี่ย ถ้าเราไปฝึกเขาเสร็จแล้วเราก็ไม่เคยให้เวทีเขาเล่นเลยเนี่ยถามว่า แล้วเขาจะไปโชว์ที่ไหนอะ เหมือนอย่างแม่น้ำหวานเนี่ยเขาฝึกลูกเขาจนเล่นมายากลได้เนี่ย เขาทิ้งไปตั้งหลายปีนะครับ จนมาเจอผมนี่แหละ เนี่ยเขาก็เลยมีงานให้เขาเล่นสม่ำเสมอ นะครับ แล้วตอนนี้เขาได้จ้างงานจากบริษัทอินเตอร์คลีนนิ่ง นะครับเขาก็เลยสามารถที่จะ ไปแสดงโชว์ตามโรงเรียนต่างๆก็ได้ นะโดยที่โรงเรียนไม่ต้องจ่ายตังค์เขาเพราะเขามีเงินเดือนจริงอยู่แล้ว เห็นไหมครับนี่คือสร้างโอกาสตรงนี้ขึ้นมาให้ได้ เหมือนอย่างเนี้ยถ้าน้องเก่งคอมพิวเตอร์คุณรู้ไหมว่าไอ้โทรศัพท์มือถือเราที่มันดีๆทุกวันเนี่ย แล้วมันมีโปรแกรมต่างๆใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยในโลกเนี่ย เกิดจากเด็กออทิสติก นะครับเพราะเด็กพวกนี้มันจะคิดนอกกรอบมันคิดไม่เหมือนเรานะครับบริษัท Microsoft เนี่ยหรือบริษัทของ Steve Jobs ต่างๆเนี่ยเขาจ้างเด็กเหล่านี้ หลายร้อยคนนะครับ ช่วยกันทำหรืออย่าง บางโรงพยาบาลเนี่ย เขาจ้างคนตาบอด นะครับตรวจหัวใจตรวจนู่นตรวจนี่โดยใช้มือสัมผัสเนี่ยเพราะพวกนี้เขาจะมือเขาจะดี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เราต้องหาจุดเด่นตรงนี้ให้เจอให้ได้ นะครับเนี่ยเห็นน้องก็อย่างเงี้ยเราทำไง นะครับ บางคนร้องเพลงเก่งมากถูกไหมบางคนคำนวณเลขเก่งบางคนทำไงให้มันเกิดเป็นเม็ดเงินขึ้นมาให้ได้ทำไงให้มันเกิดเป็นอาชีพขึ้นมาให้ได้ นะครับทำไงให้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นโจทย์พ่อแม่จะต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อลูกไปเรียนแล้วเนี่ยเราอย่าไปกลัวเรื่องบูลลี่เรื่องอะไรนะครับแล้วโดยเฉพาะเรื่องการจ้างงานเนี่ยมันจะทำให้เปลี่ยนวิธีคิดเราใหม่ นะครับ ถามว่าอายุเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่10เท่าไหร่10 ขวบจ้างงานได้ไหม ได้เนี่ยเราไม่เข้าใจกฎหมายเห็นไหม เราไม่เข้าใจกฎหมาย มาตรา35เนี่ยนะครับทำได้ตั้งแต่แรกเกิด คุณมีบัตรคนพิการเนี่ยนะ ถ้าคุณไปติดต่อบริษัทผมยกตัวอย่างธนาคารออมสิน คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
จ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปทำอะไรบ้าง
ก็ทำงานบ้านตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วคุณแม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรหรือเปล่า คุณแม่ก็เขียนโครงการนี่แหละ นะครับ ทำเป็นสมมุตินะคุณแม่รับตัดต้นไม้ทำสวนเลย จะยกระดับขึ้นมาเลย นะครับรับจ้างตัดสวนต้องการซื้อเครื่องตัดหญ้า นะเครื่องฉีดยาฆ่าแมลงใช้นู่นนี่นั่น นะครับเสร็จแล้วก็ ใช้เงิน คือถ้าตามกฎหมายเนี่ยก็คือค่าแรงขั้นต่ำนะครับตอนนี้มัน308 บาทคูณด้วย365 วัน เราจะได้เงิน 112,420 บาท ให้มาฟรีๆเลยนะครับ แต่คุณแม่ต้องหาบริษัทที่จะมาแมทชิ่งคุณให้ได้เท่านั้นเอง มาเจอกัน งั้นเราจะหาได้ยังไงเมื่อกี้เห็นไหมผมยกตัวอย่าง โทรไปที่บริษัทนั้นก็ได้แล้วคุณก็เล่าเรื่อง story เรื่องราวเราให้เขาฟัง ว่าคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกอายุ10 ขวบถูกบูลลี่อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เอาเรื่องราวของเราเนี่ยแหละ นะครับบางคนคิดว่าเรื่อง story ของคนพิการเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนทุกคนชอบเอาไปทิ้ง เวลาคุณขายของเนี่ย นะครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่พลอยพี่มนต์เล่าให้ฟังเนี่ย นะครับ ที่ผมไปแสดงความสามารถที่คลองโอ่งอ่างเนี่ยถนนคนเดินนะครับก่อนที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะครับผมไปแสดงหลายที่มามาก แต่ตอนนี้เราโป๊ะเชะละนะครับเจอที่ถนนคลองโอ่งอ่าง ใครได้ไปเดินมายัง ใครเคยเดินตลาดนัดไหม ส่วนใหญ่ทุกคนต้องเคยเดินเนาะเดินซื้อของเดินอะไรนะ ก็อะไร เราแปะทำไม